เพื่อน
เดินตามมา
เดินตามมา
เพราะมีเสียงกระดึง
เพราะมีเสียงกระดึง
และกระพวนดังตลอดเวลา
และกระพวนดัง
ตลอดเวลา
ตลอดเวลา
แล้วจู่ๆ เสียง แล้วจู่ๆ เสียง
แล้วจู่ๆ เสียง
โป๊กเป๊ก
เสียงโป๊กเป๊ก
เสียงกุ๋งกิ๋ง
เสียงกุ๋งกิ๋ง
เงียบไป
เงียบไป
ภูผาหันไปดู
ภูผาหันไปดู
อะไรนั่น
อะไรนั่น
งูสีดำ
งูสีดำ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
แผ่แม่เดือย
แผ่แม่
แผ่แม่เบี้ยหรือเปล่า
ฮะ
แผ่แม่เบี้ย
แผ่แม่เบี้ย
เบี้ย
แม่เบี้ย
ขวางทางลูกช้าง
ขวางทางลูกช้าง
ทั้งสอง
ทั้งสอง
ยืนตัวแข็ง
ยืนตัวแข็ง
ไม่โบกหู
ไม่โบกหู
ไม่แกว่งหาง
ไม่แกว่งหาง
ต่างฝ่ายต่างจ้อง
ต่างฝ่ายต่างจ้อง
กันอยู่สักครู่ แล้วงู
กันอยู่สักครู่ แล้วงู
ก็เลื้อยเข้าป่าไป
แล้ว
แล้วงู
แล้วงูเลื้อยเข้าป่าไป
แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป
แล้วงูก็เลื้อยเข้าป่าไป
ใบบัวใบบัวตกใจกลัว
ใบบัวใบบัวตกใจกลัว
ส่งเสียงร้อง
ส่งเสียงร้อง
วิ่งชูงวง
วิ่งชูงวง
เข้ามาเกาะหางพลายมักนิล
เข้ามาเกาะหางพลายมักนิล
ทันที
ทันที
โอ๊ะ
โอ๊ะ
น่าสงสารใบบัวใบบัว
โอ๊ะ น่าสงสารใบบัวใบบัว
เกือบถูกงูกัด
เกือบถูกงูกัด
งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ
งูตัวใหญ่น่ากลัวจริงๆ
เกือบไป เกือบไป
เกือบไป เกือบไป แล้วก็อันนี้
ไม่เอา ไปบทสุดท้ายเลยละกัน